อันนี้นะคะสวนบ้านพี่บัวลอยนะคะอยู่ออสเตรเลีย มีทุกอย่าง ที่อยากกินนะคะ มะยมมะม่วงองุ่น แก้วมังกรนะคะมีพริก มีแมงลัก อันนี้ขึ้นช่าย กุ้ยช่ายแล้วก็พาสลีย์ฝรั่ง ผักโขมก็มีนะคะ มีทุกอย่างเลย ผักตบ
โอ้ยเป็นหมากแล้วฉันจะปาดไปลวกกินแซ่บ
ผักตบ อันนี้ต้นผักชีแม่นบ่ผักชีฝรั่ง
ๆที่ฝรั่ง
มะนาวนะคะ ถ่ายลงก่อนถ่ายลงวิดีโอ อันนี้ต้น หม่อนนะคะหรือมอลเบอรี่ โอ้โห ผักเยอะมาก กะเพราอู้พี่บัวผักแพรวเต็มเลย อันนี้ผักแพรวนะคะเอาไปปลูกกี่ครั้งที่นิวแมนตายหมด แสดงว่ามันชอบอากาศอยู่เพิร์ธ มะม่วงออกลูกเต็มเลยพี่บัวอันนี้ต้นนี่อย่างนี้
ถ้ำ
อ๋อต้นพลัม
เรียน สั่น
ผักบุ้งแล้วก็ต้นทูน อ่ะอันนี้ต้นนี้อย่างนี้พี่บัว เนี่ยมีดอกเนี่ย ผักอะไรอย่าง
ดอกไม้
อ๋อดอกไม้ปลูกทั้งผักทั้งดอกไม้นะคะตอนนี้มีมะเขือด้วย อันนี้ต้น โอลิฟ หรือต้นมะกอกฝรั่งนะคะ พริกนะคะสวนเต็มเลย มีสุยาง มีกระถินด้วย แล้วก็ ต้นฟิก
ต้นฟิกกำลังจะสวย
บ้านเราเขาเรียกต้นนี้อย่างก็มะเดื่อเนาะ
บักเดือ
มะเดื่อฝรั่งนะคะลูกใหญ่มากหวาน ยังบ่สุกเลย
สุกแล้ว
สุกแล้วติ
ไปเอามากิน
เดี๋ยวจะไปหาเก็บกินกัน แล้วนี่ต้นนี้อย่าง
ทำ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยไม่ใช่ ใช่อยู่เหรอ
อันนี้อย่างต้นมอน
อ๋อใช่ใช่มันอยู่รวมกัน 3-4 ต้นอยู่รวมกันก็เลยงงมีต้นไผ่ด้วยข้างล่างนะคะ ออกหน่อไม้ไปเนี่ย มีต้นมะละกอ อันนี้ต้นอะไรนี่มะนาว โหมะนาวหอมแบบมีเม็ดหรือไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดนะคะลูกใหญ่มาก ต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้สะระแหน่ ต้นทูน โอ้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะอยู่ออสเตรเลียมีทุกอย่าง อันนี้ต้นผักคารีเนาะ ของอินเดีย มะกรูด มะกรูดออกลูกอันนี้ข่าไหมบอ ข่า ไหน อ๋อ อันนี้มะกรูด มีฮอดผักเสียนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาลมแล้ว ว้าว ต้นผักโขมเต็มเลย ยอดผักโขมพี่บัวเก็บไปลวก แล้วก็มีลูกเสาวรสด้วย องุ่น ต้นกล้วย แต่อ้อยอ่ะพี่บัว อ๋อ นี่ไง อันนี้อ้อยหรือตะไคร้นี่กำลังแตกหน่อ นี่ อ้อยนะคะ อ้อย มีอ้อยด้วยกำลังขึ้นหน่อมาเล็กๆ อันนี้ตะไคร้ อันนี้ลูกอหย่างพี่บัว ภาษาไทยหูจักวะ ตะขบนะคะ แบบนี้ที่เขาขายลูกออกสีส้มๆ ถ้าบอกชื่อผิดก็ขอประทานโทษด้วยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ แต่กินได้
มันเป็นของไอ้ผัก
กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยเป็นผักเวียดนาม กินกับน้ำพริกกับลาบนะคะ อันนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ เมืองเพิร์ธสวนหลังบ้านของเราสุดยอดจริงๆ ที่นี่ปลูกมาได้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ 10 ปีไหมพี่บัว
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ10 ปี ต้นกระบองเพชรนะคะ ใหญ่มาก สูงกว่าบ้าน
นั่นแหละเธออยากได้เธอแวะมาเอาไปปลูกเวลาสิกลับบ้าน
ออกดอกเต็มเลย
ถ้าฉันบ่อยู่เธอก็มาเอาโลดได้ยินบ่
จ้า จ้า
มาหักเอาโลดเนี่ยสิเอา
มีไก่ด้วยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ โครงการแบบในหลวงเลยนะคะ น่าภูมิใจแทนคนไทยจริงๆสำหรับในหลวงเราเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าเราไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทย เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบพอเพียงได้นะคะ สวัสดีค่ะ